โอ้ยควายถึงเล่นปัญญาอ่อน
เหี้ย ตามึงโบเอาดู
อ๋อ
ตามึงโคตรโบเลย
<laughs> กูเห็นละไอ้ควายควายเด็กใหม่โดนแย่งหน้าที่ควาย
มึงวางดิมึง
เฮ้ย
เฮ้ยจะเบิด
แม่งอ้วนติดพุงชิบหาย อ่ะกูวางไว้มึงว่า เอาเดี๋ยว
มันเอาไปโยนลูกถังขยะ
ไอ้ควายเหี้ยเด็กเหี้ยโง่ปัญญาอ่อนเอาไอ้เหี้ยเสียสู้เป็นอีก
เฮ้ยระเบิด
สัตว์ <laughs>
ไป ไป
ควายเสียสู้เป็นเสีย
มึง โอ้ย
ไอ้ตา
เอามาดิเหี้ย
หยุด มึงกดดิ
อ่าล่มจมร้านกู
มึงกดดิ
ร้านกูล่มจมหมดแล้ว หันมาชดชีวิตแม่งเลย ได้ชีวิต <chuckles>
ไอ้ตาเดี๋ยวกูไปแล้วเดี๋ยวกูไปคนเดียวนะ เดี๋ยวกูไปนะเดี๋ยวกู
<chuckles>